มันเหมือนผีเสื้อเลยอ่ะใช่ไหมอุ้ยแล้วเป็นยังไง
อ่อยเย็น
เย็น <laughs> เย็นใช่ไหมอ่ะ Jin เองครับ
นี่ครับ
ก็วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆที่ดูคลิปน้อง Jin อยู่นะครับเราจะมารีวิวอะไรลูก
รีวิวไอติมจากเซเว่น
รีวิวไอติมจากเซเว่นนะครับเดี๋ยวไปดูไอติมข้างในก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวตามไปเลยครับ
ครับ
Jin เลือกอันไหนครับ เอานี้ปะเดี๋ยวน่ากินดีไหม ช็อกโกแลตเนาะ ชอบช็อกโกแลตใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวลองเลือกดูก่อนนะครับ Jin โอเค ตอนนี้เรากำลังจ่ายตังค์ใช่ไหมครับ Jin โอเคเดี๋ยวไปกินที่บ้านนะครับ โอเคครับตอนนี้เราได้อะไรมาลง
ได้ไอติมมาแล้วครับ
เดี๋ยวไปรีวิวที่บ้านนะครับ รสอะไรบ้างที่เอามา
มี
เปิดโชว์
ครับขอดูก่อน
เอาเปิดดูก่อนเปิดดูก่อนเลยว่ามีอะไรบ้าง
มีรสวานิลารส
หยิบขึ้นมา
นะ
ช็อกโกแลต
หยิบ
รสงาดำแล้วก็
โอ้เยอะเลยเหรอ
หยิบขึ้นมา
รสสตรอเบอรี่
ไอ้แล้วกินจะกินอะไร
หยิบขึ้นมา
สตรอเบอรี่
ไหนขอดูหน่อย เพื่อนๆสตรอเบอรี่เหรอไหนขอโชว์แล้ว โอ้โหสตรอเบอรี่ใช่ไหมโอ้ยมันเป็นสตรอเบอรี่รสผีเสื้อ ผีเสื้อเหรอลูกอ่ะใช่ไหม โอเคเดี๋ยว ให้เพื่อนๆที่ดูคลิป Jin อยู่เราไปรีวิวให้อร่อยๆนะ โอเค หลังจากที่เราได้ไอติมมาจากเซเว่นแล้วใช่ไหมครับน้อง Jin
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ Jin อาบน้ำแล้วใช่ไหม
ใช่
อาบน้ำแล้วก็ตอนนี้กำลังจะมาทดลองชิมไอศครีมสตรอเบอรี่ที่ซื้อมาจากเซเว่นนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆมารีวิวว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะอ่ะเอาของนั้นเลย โอเคโอ้โหโอเคอ่ะ Jin แกะให้เพื่อนดูเลย ลองแกะชิมดูนะ รสชาติเป็นไงบ้างแล้วลองให้เพื่อนๆฟังด้วยนะ เป็นยังไงโอ้โห มันเหมือนผีเสื้อเลยอ่ะใช่ไหมอุ้ยแล้วเป็นยังไง
อ่อยเย็น
เย็น <laughs> เย็นใช่ไหมอ่ะ พี่ไม้กินได้ไหมพี่ไม้กินไอติมไหม ฮะ อ่ะลองเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยรสชาติเป็นยังไง
เปรี้ยว
ฮะ
เปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอ มันก็เหมือนช็อกโกแลตใช่ไหม ก็
เปรี้ยวอยู่
มันเหมาะสำหรับก็ฝากเพื่อนๆว่าคนที่ชอบกิน พวกขนมเปรี้ยวๆก็น่าจะชื่นชอบกับไอศครีมรสนี้ใช่ไหม แต่ถ้า Jin ชอบกินพวกรสหวานไหม รสหวานพวกอะไรครับช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตวานิลา
เอาไว้รอบหน้าเดี๋ยวก็จะมารีวิวให้ดูทีว่าไอศครีมแต่ว่ามันเป็นไอศครีมที่เราลองซื้อมาดูใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อ นี่ไง butterfly อ๋อแอตตี้ butterfly เป็นไอศครีมที่มีลักษณะเหมือนดีไซน์มาเหมือนผีเสื้อ จริงๆก็เป็นมันเป็นไอศครีมเหมือนกับพวกเพื่อนๆพี่ๆผู้หญิงที่ชอบซื้อใช่ไหม ชอบกินใช่ไหมครับ เย่ โอเคคลิปนี้บอกเพื่อนๆว่าไง
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระทืบไลค์กดกระดิ่งแล้วก็กด แชร์อย่าลืม กดให้เยอะๆนะ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย